นกบอกคุณน้ำปลามาด้วยนะนก เอาอื่นไม่ต้องเอาไปเอาน้ำปลาอย่างเดียว โชคอันนั้น โชคอันนั้นไว้
ตรงไหนที่ส่องได้สวยที่สุด ตรงนี้ละมั้ง
เอาหน่อยไหม เอากันหน่อยไหม เอากันหน่อยไหม
ลงเถอะร้อน
ฮะ ไม่ลงเอาเงี้ยเอานอกในดูดิสวยป่ะ
ตรงนี้สวยกว่าตรงนู้นตรงตรงอ่าวช่อ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเห็นเกาะ
อืม
ตรงนี้เห็นเกาะเหมือนกับที่นู่นน่ะ
เนี่ยเห็นเห็นไอ้นี่ด้วยอะไรสะพานปลาเหรอนะ สะพานปลาที่ไหนน่ะแหลมศอกเหรอ่ะ อุ้ยหล่น
พี่มิงส่งรูปมา
ท่าเรือท่าเรือที่มันเข้ามาเกาะช้างอยู่
เป็นเรื่องนึงก็ท่าเรือ
โน่นน่ะ มันน่ะท่าเรือไปเกาะช้าง
ไม่เห็นเกาะไงอ่ะ เออได้ไว้ได้ไว้
เห็นแล้วมันมันจางมันไกล
เดี๋ยวกันอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งออกไหนอะเมื่อกี้เห็นอยู่
ถ่ายให้ตัวเองได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ หาทางขยับดิเหยียดดิเหยียดดิ ไหนกระจกออกกันดิแป๊บนึง หนึ่งสองสาม ไปไป เดี๋ยวไม่เอาแล้วทิ้ง
เอาลูกเรือออกนอกสถาน
มันจะโจมรถพี่แก เอาตัวเองเข้ามาหน่อยจะเอากระโจมโน้นอะกระโจมโน้นกระโจมโน้นสวยดีอ๋อมัสยิด อ่ะอ่ะเข้ามาหน่อย นู่นแหลมศอกนู่น แต่นู้น ศอกของใหญ่เลยไปนู่นน่ะ
ทำไมเรือเอ็นอย่างเงี้ย
ก็บอกแล้วว่าเรือติดบก
อ๋อ
เรือน้ำมันน้อย
เรือติดบก
ติดบกอ่ะ ค่ะค่ะ
นึกว่าเรือขี้เกียจ
เรือเฟอร์รี่อยู่ไหนอยู่นี่อ่ะ ออกมาตั้งเยอะเงินนะ
จบแล้วถึงที่แหละ
เออก่อนบ้านเราอยู่อย่างเงี้ย